ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอฟ ทักษอรพูดถึงรักครั้งใหม่ เราไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกสาวแกร่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับแอฟ ทักษอรที่ได้เลิกลากันไปแล้วกับสงกรานต์เตชะณรงค์ ซึ่งล่าสุดนั้นสาวแอฟก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักประเด็นคำถามที่ว่าหากต้องเลือกให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตจะเลือกคนแบบไหนสาวแอฟก็ตอบแบบไม่ทันคิดนานเลยว่าข้อแรกสำคัญที่สุดเขาต้องเป็นคนที่รักบุตรของเราได้เพราะตอนนี้เราไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วและจะต้องมั่นใจว่าตัวเขาจะสามารถทำให้ลูกของเรามีความสุขได้จริงๆอันดับ2อยู่ด้วยกันแล้วต้องพาเราเติบโตและก้าวไปข้างหน้าต้องให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันพูดง่ายๆก็คือถ้าคบกันแล้วต้องทำให้คู่ของเราเจริญมากขึ้นทั้งกายและจิตใจ